รายการโพธิรักษ์โพธิกิจ เช้าวันนี้พ่อครูก็ตื่นตามปกติก็ประมาณ6 โมงเช้า
ก็ปกติพ่อครูก็จะตื่นขึ้นมากราบพระนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะหลายคนก็อยากจะทำตามผมด้วยนะครับ
จากนั้นก็มาออกกำลังกาย วันนี้ออกกำลังกายด้วยเครื่องนะเครื่องปั่นจักรยานช่วงแรกๆก็จะหนักก่อน จะฝืดมากโอ้โหเหมือนกับปั่นขึ้นดอย พอมาช่วงท้ายๆก็จะผ่อนลง
มีปัจฉาคอยจับเวลาบอกปัจฉาก็ออกกำลังกายไปด้วย30วินาทีสุดท้ายเนี่ยปัจฉาก็จะบอก30อะไรอย่างเงี้ยนะให้พ่อครูเร่งถือว่าเป็นช่วงพีคนะ ออกกำลังกายจะมีจุดสูงสุดของการออกกำลังกายเร่งสปีดโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะอายุ80นะครับปั่นได้ขนาดนี้ จากนั้นก็จะ เรียกว่าคูลดาวน์นะหรือภาษาว่า ทำให้ร่างกายค่อยๆเย็นลงนะไม่ได้เอาแขนลงเลยนะครับเนี่ยจะกางไว้ตลอดยกขึ้นยกลง
ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น
ทั้งเห็นว่าจะเป็น aerobic exercise นะครับทั้งได้เหงื่อแล้วก็ได้กล้ามด้วยไม่ได้เล่นกล้ามไปโชว์ใครนะครับ
ครับ
เล่นให้มันดูสรีระปกติ
เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย
หลังจากออกกำลังกายเสร็จก็ยังมีเวลาเหลือที่ก่อนออกรายการนะครับ หรือว่าบางวันไม่ได้ออกรายการก็จะทำงานต่อก่อนฉันนะครับ งานของพ่อครูก็งานหลักนะครับ ก็คืองานเขียนหนังสือ
การเขียน
เขียนหนังสืออะไรครับหนังสือธรรมะชีวิตพ่อครูมีแต่ธรรมะนะครับ แล้วธรรมะพ่อครูตอนนี้โอ้โห คือสภาวะธรรมที่พ่อครูเอามาอธิบายตอนนี้มันละเอียดนะครับแล้วก็พจนานุกรมเนี่ยพ่อครูเคยบอกว่าพ่อครูใช้ถึง5ชุด พจนานุกรมที่จะแปลบาลีนะครับมีถึง5ชุดแต่ที่บ้านราชมีอยู่3ชุดที่ใช้บ่อยก็มีฉบับภูมิพโลภิกขุที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แปลได้ละเอียดแต่ละเล่มมันก็มีรายละเอียดต่างกันนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรนะครับวันวิสาขบูชานะครับวันนั้น
อ๋อ ตอนนั้นอยู่ในช่วงก่อนงานอโศกลำลึก หลังจากฉันพ่อครูก็จะออกมาเดินตรวจดูงานต่างๆเพราะนั้นเดินเข้าไปในชุมชนเป็นการรีแลกซ์ไปด้วยในตัวหลังจากฉันอาหาร
นี่ก็แถวบ้านสุขภาพเรานะครับ นี่ก็เจ้าของฐานนะครับคุณพรตะวัน แล้วก็เด็กลูกฐานก็กราบ
ตรงใกล้ๆบ้านสุขภาพก็กำลัง สร้าง บ้านสุขภาพหลังใหม่ ใหญ่กว่าเก่า
ก็ ชาวปฐมอโศกบริจาคก็ประทับใจชาวปฐมอโศก
ครับ
อันนี้ก็เด็กๆเราก็ทำ5 สอวันนั้นก็ทำวัน Big Cleaning Day ก็เรียกว่าปฏิบัติบูชาพัฒนาแผ่นดินพุทธนะครับวันนั้นก็ร่วมกันทั้งชุมชนเลยเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยเปลี่ยนชุมชน
ชุมชนเลย ครับ พ่อครูก็ไปเดินตรวจดูแล้วก็เลยไปที่ตรงศาลาช่างของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสมาติคาวิชาราม
นี่เขากำลังสร้างนะครับกำลังก่อสร้าง เขากำลังจะมาตรวจอาคาร อีกไม่ถึงเดือนแล้วมั้งครับ ก็มาตรวจ เนี่ยคุณบัญชัยที่ซ่อมรถนี่ก็เป็นชาวกสิกรรมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรที่จะเรียนซ่อมรถนี่เขาก็มาซ่อมเองนะครับ ยกเครื่องเคาะพ่นสีเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับ
ก็กลับมาที่เรือที่ทำงาน พ่อครูก็เขียนหนังสือต่อ ต่อไปเรื่อยจนถึงเกือบจะถึงรายการที่จะต้องออกตามปกติ
พระครูจะไม่หยุดอยู่เลยว่าเขียนแค่นี้พอนะแต่ว่าดีกว่านั้นปรับปรุงได้อีกบางทีปริ้นนะพ่อครูเคยบอกว่าเขียนนี่มันจะต้องใช้อะไรนะพลังงานมากกว่าจิ้มว่างั้นนะครับ
พ่อครูก็ยัง
แต่ก็ต้องตอนนี้พ่อครูก็ต้องพยายามพักสายตานะครับ ทุก1 ชั่วโมงก็นวดตาเพราะว่ารังสีจากจอก็มีผลอีก10 นาทีเองนะจะออกรายการแล้วนะครับมีเวลาเหลือก็เนี่ย ถูมือเนี่ยให้อุ่นนะ
การนวดตา
นวดตาเพื่อ บำบัดรักษาดวงตาเนี่ยก่อนออกรายการพันเตหนักแน่นก็จะมาให้พ่อครูเช็ดหน้าก่อน วันนั้นท่านอาจารย์นินไทยก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับไปรอแล้วเอากระเป๋าไปให้พ่อครูก่อนละเพื่อแบ่งเบานี่ผมก็จะตามมาทีหลัง ก็อีกแค่5 นาทีมั้งวันนั้นนะครับคือบางทีไปเนี่ยพ่อครูเดินเร็วนะครับ ผมเดินตามนี่แทบไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยไปถึงห้องส่งตอนนั้นญาติโยมก็ทยอยกันมานะครับใหญ่ท่าน
ช่วงนั้นก็มี SMS นะที่พระครูก็เตรียมว่าจะเอาในรายการ
แล้วก็ยังมีโน้ตของพระครูเองอีกนะครับคือ SMS เนี่ยสังเกตว่าหนังสือหรือ SMS อะไรเนี่ยพระครูจะโน้ตไว้หมดเลย คือเรื่องสภาวธรรมอะไรนี่เป็นเรื่องละเอียดพระครูก็จะใช้ไตรปิฎกด้วยคนตอนแรกก็จะมาน้อยนะครับแต่แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวเลิกงานคือการงานที่บ้านราชนี่จะเยอะเพราะนั้นคนก็จะ รีบทำงานเยอะๆนะจนใกล้เวลาก็เลียนแบบพระครูนะครับคือคนเนี่ย จะไม่ใช้เวลาให้เปล่าประโยชน์เพราะว่าทำงานไปจนเนี่ยใกล้6 โมงแล้วก็รีบไปอาบน้ำแล้วก็รีบขึ้นมามันก็เลยตอนเริ่มต้นก็คนน้อยนะแต่ไม่นานเลยนะคนจะพรึบเลยนะครับ อันนี้ก็ floor manager ของเรานะครับ แล้วก็เป็นผู้ insert ภาพให้พระครูรวมทั้งตัวหนังสือในพระไตรปิฎก
3 2 ที่อยากจะอธิบายอยากจะบรรยายเรื่องอันใด
นี่วันนั้นทำไมเด็กเยอะครับ
วันนั้นคงเป็นวันพฤหัส ซึ่งปกติเด็กนักเรียน แทบจะทุกพุทธสถานนะที่จะขึ้นมาฟังธรรม ของพ่อครู
นี่ก็คือเด็กเราก็ดูตั้งใจนะครับบางทีธรรมะลึกๆเด็กๆก็ปีนกระไดฟังผู้ใหญ่ยังปีนบันไดฟังเหมือนกันนะครับแต่เด็กเขาจดได้จดดีนะครับก็ประทับใจเด็กๆ
จัดรายการวันนั้น มีคนนิมนต์ให้พ่อครูไป ดูบริเวณที่ริมมูลเขาบอกว่ามีแมลงตัวเล็กๆที่เปล่งแสงได้เขาเรียกว่าหิ่งห้อย
หิ่งห้อยที่ปกติเขาจะไม่อยู่ง่ายๆนะครับถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีทุกปีแปลกว่าปีนี้รู้สึกจะมีมากแล้วก็เลยนิมนต์ไปดูพระครูก็อ่ะ ลองไปดูสิ
ท่ามกลางความมืดมิดนะก็ยังมีแสงสว่างแสงสว่างจากปัญญาเนี่ยมันก็จะไม่ดับไปง่ายๆนะครับ ก็กลับมาก็คุณเตหนักแน่นก็เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ให้แล้วแต่เห็นว่ารายการคุณ ณรงค์โชควัฒนานี่ก็ดึกแล้วนะถึงออกนะครับ เช็ดหน้าเช็ดตาคือก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนนะครับ ปกติพ่อครูก็จะมาโอภาปราศัยนะครับ
บางทีมีเรื่องราวอะไรที่จะมาสรุปรายงานให้พ่อครูได้ทราบหรือว่าพ่อครูนึกถึงธรรมะอะไรดีๆก็อาจจะเหมือนกับเทศก่อนนอนเลยก็ได้ประโยชน์มากเหมือนกัน
ก็จะมีขวดสำหรับใส่ น้ำ
ใส่น้ำปัสสาวะ
ปัสสาวะก่อนนอนตื่นนอนนะครับ
กราบพระ3 ครั้งเบญจางคประดิษฐ์
พระครูกราบสวยนะครับ
เนี่ยเป็นต้นแบบจริงๆ
ครับ นี่ทำท่าอะไรครับเนี่ยเหมือนซุปเปอร์แมนนะครับ
ครับท่านี้จะบริหารส่วนไหนส่วนหลัง
ครับกล้ามเนื้อหลังครับเขาบอกว่าพ่อครูมีกระดูกที่
ครับ
บางนะครับตรงหลังก็เลยต้องบริหารกล้ามเนื้อให้ช่วยพยุงกระดูก จะได้ไม่เสื่อมไวครับ เนี่ยบริหารหน้าท้อง
เสร็จแล้วก็ ก่อนนอนก็จะบริหารดวงตานวดตาเช่นเคย
บางทีดึกๆก็นวดนะครับถ้ารู้สึกตัวได้ยินเสียงถูมือพ่อครูก็ตื่น
อ๋อ อ๋อ
นอนมานวดอีกอะไรเงี้ย
จะเห็นว่า ชีวิตของพระโพธิสัตว์ ก็ไม่ใช่ว่าแต่ทำแต่งานอย่างเดียว งานภายนอก แต่ว่างานด้านจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ พ่อครูวันนั้นก็เอื้อพวกเราที่มานิมนต์ให้ไปดูหิ่งห้อย ซึ่งดูแล้วอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้มีสาระอะไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ที่พ่อครูก็พร้อมที่จะสละให้ลูกหลานนะให้พวกเราเนี่ย ได้ซึมซับ น้ำจิตน้ำใจนะแม้เล็กแม้น้อย